ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ แรงนี้ก็สิพาพี่น้องมาก้อยปลาแบดที่ตกมาได้บนนั้นแหละครับ มาก้อยแซ่บๆเลยครับ คุณพี่น้องเออ สุดยอด เนี่ยนี่คือกันเหรอครับกับปลาบูแน่นแซ่บกับปลาบูอยู่ครับ เดี๋ยว ขอชำแหละหั่นซอยกันเด้อครับพี่น้อง เอาครับ นี่แหละครับ ชำแหละแล้วก็หั่นเป็นตอนบางๆสิแหละครับเนี่ย ผู้บางคนเพิ่นก็มักมุนก็ซับมุนก็ได้เด้อครับ แล้วแต่คนละสูตร สูตรไผสูตรมันครับแต่ละบ้านเฮ็ดกินบ่คือกันครับผม แต่เราก็สิมาใส่เกียร์เลยครับเนี่ย ใส่เกียร์แล้วก็บักนาวไปเลยครับ บีบไปเลย บักนาวบ่พอก็ใส่ น้ำบักนาวไปนำครับผมเนี่ย ปั๊บ คันมีมดแดงคือบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็สิง่าย สูใส่ห้างโลด นี่ คั่นน้ำบักนาวไว้จักหน่อยก่อนครับ โอ้บักนาวบ่พอพี่น้อง ส้มบ่พอใส่ไปอีกครับผม บ่ต้องย้านส้มเพราะว่าเฮาสิปั้นออกอีกอยู่ครับ เดี๋ยวสิมักไว้จักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาปั้นน้ำออก เห็ดแซ่บๆสู่พี่น้องกินสู่พี่น้องเบิ่งนี่ครับก้อยปลาแบด มันแซ่บคือก้อยปลาคอปลา อย่างทางบ้านเฮาบ่ครับ มาครับบัดที่ไหน ได้เวลาแล้วก็สิคั่นน้ำก่อนนะครับเนี่ย คั่นจัก สองสามน้ำก็ได้ครับน้ำบักนาว คันบ้านเฮาก้อยปลาขาวเนาะครับเนาะ น้ำคลองน้ำไห้น้ำหน้าน้ำแม่น้ำ
มันเป็นเสียงมันเป็น
ครับอันนี้ก็สิเก็บน้ำ น้ำคั้นไว้จะใส่ต้มปลาล่ะครับคันผู้บ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับต้มปลา คันใส่ก็นัวดีครับ ใส่อีกจักน้ำมันครับผม ใส่เลยบ่เป็นหยังครับ แต่น้ำนี่ก็สิ น้ำซองนี่สิเอาถิ่มบ่ครับเนี่ย ถ้าน้ำแรกก็พอแล้ว คั่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอาน้ำข้าวมันออก หลายๆคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดกินไปแล้วครับพี่น้องคิดฮอดบ้าน โอ้คันได้สุใส่ห้างมดแดงนี่โอ้ยพี่น้อง ห้างใหญ่ๆห้างเดียวล่ะขาวจันพานล่ะครับเนี่ย เอาครับนี่ก็คั่น น้ำบักนาวเรียบร้อยแล้วครับขาวจันพานแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลย พริกขั่วเราครับจัก ซ้อน สองซ้อนไปโอ้มันจะไหน เอา ตามมาเลยครับผงชูรสเฮาครับผม ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ตามไปเลยครับน้ำปลาร้า ส่วนสองส่วนก็ใส่ไปครับ สามส่วนก็ได้ครับ นี่ครับเผ็ดกินไปครับ ผู้บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยผู้มักเผ็ดก็ใส่หลาย โอ้ยสีสันเริ่มผลแล้วครับผม นะครับซิมด้วยครับขาดยัง บังเดียวตัวเลยครับแซ่บครับแซ่บ แซ่บแล้วใส่ไปเลยครับหอมผักชีตะไคร้ครับผม ตามมาเลยครับข้าวคั่ว ใส่หลายก็หอม โอ้ยหอมห่วยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินไปครับแบบบ้านๆเฮา วิถีแรงงานอยู่ต่างแดนครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย ซิม อืม สุดยอดครับสุดยอด อ๋อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ